แต่หัวมันแห้งนะมันเริ่มแห้งแล้วเริ่มแห้งแล้ว
วิ่งมาเป็นขบวนเลย มันแห้งหรือมันเป็นเพิ่มอ่ะไอ้ แว่นน้อย เสื้อเปื้อนหมดเลยอ่ะ
ไอแดงได้กินกว่าเมื่อวานนี่ กำมะถันผสมน้ำฉีดเลย อะไรนี้
บนไรยีนั่งรอดีๆ ตัวนี้ไม่ต้องบอกเลย นั่งรอเรียบร้อยนั่งเรียบร้อยค่ะทุกตัวนั่งเรียบร้อยนั่น <laughs> เหลือแว่นน้อยแว่นน้อยนั่งลงนั่งรอดีๆแว่นน้อยนั่งรอนั่งแว่นน้อยนั่งรอโอ้โหน้ำลายไหล <laughs> แว่นน้อย
วันก่อนไม่
แว่นน้อยน้ำลายไหล นั่งลง โอ้โหน้ำลายหก <laughs> คือจะหิว มันเป็นเรือนแห้งอีกเหรอ เรือนแห้งแหละ
ตาลไปแย่งมาทำไมตาลนิสัยไม่ดีตาล
ไม่ใช่ไอ้ยีเลย
ยี่เหรอ
ใส่ไม่มีไก่มั้งไม่มีเนื้อ
ให้กินไก่มันเลยยี่อ่ะ ให้มันกินดีกว่าคนอื่นเรื่อยเลยไอ้ยี่เนี่ย
ไอ้สองตัวนั้นหัวโจก ข้ามถิ่นมาเรื่อย มาสอดแนมเหรอ สอดแนมเหรอ ไปรอก่อน
จะถึงหรือเปล่าดิ จะถึงไหมนั่นหรือเปล่ามันน้อย พวกนี้มันจะถึง
ไอ้ยีไอ้ยี เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวไอ้ยีเดี๋ยวโดนไปกินของตัวเองให้หมด น่ะยังเหลือเลยของตัวเองอ่ะเดี๋ยวโดนเลย กินไปลูกกินไป โอ้มันเห็น <laughs> ไอตัวนั้นไม่กล้ามากินเลย
โอ้ไม่ได้กินเลย
โอ้ย โอ้ยมีอะไรเพนด้าว่ามา นะเพนด้า มีอะไรนะมีอะไรนั่งลงดีๆนั่งลงนั่งลงก่อน นั่ง นั่งลงตลอดเลยบอกให้นั่งไม่เคยนั่งครับด้วย ครับก่อน อะไรน้ำตาล มา ค่ะ ครับก่อนเร็วครับก่อนครับครับก่อน ครับก่อน
อะไร
ครับ ทำโทษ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 บอกให้ครับไหมครับครับก่อน ครับไหมจะครับไหม มันเกี้ยว ตอนเยอะๆไม่กิน เดี๋ยวติด ขันก็มากินเล็มมา มีอะไรให้กินอยู่นะ หมดแล้ว อย่าหยิกหนูแรง
อะไร มันอะไรปวดแก้วมันเที่ยว เล่นแต่กูมาเก่งกับกูไม่เก่งคนอื่นเลย
นะ ครับ ครับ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 
เก่งกับกูเนาะ
ครับกัน เร็วครับกัน
เก่งคนอื่นเลยเนาะ ไม่เก่งกับกูเนาะ เก่งกับกูเลย ไม่เก่งกับกูเลย ต้องมาไปกิน